สวัสดีครับ ผมนายWORACHET NAKTUB นะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ โปรแกรมความถี่นะครับ คือการบ้านที่อาจารย์สั่งมานะครับผม ก็ผมจะใช้เป็นโปรแกรม ภาษา C ออนไลน์บนเว็บนะครับ เพราะว่า ผมทำในโปรแกรมคอมผมใช้ Windows G อัดนะครับ แล้วเวลาแสดงค่าครับ เวลารันให้ดูครับ มันไม่เห็นจอดำครับ ที่แสดงค่านะครับ อันนี้ก็ลบอันที่เราไม่ใช้ไปนะครับ ถ้าโปรแกรมออนไลน์ครับเขาเวลามันจะดีอย่างหนึ่งครับ มันจะเวลาพิมพ์อะไรครับ มันจะเด้งมาให้เราครับ มันจะสะดวกกว่าครับ ก็อันดับแรกก็ต้องประกาศค่านะครับ ผมมาใช้เป็นฟอนต์นะครับ เนี่ยครับ เวลาเราพิมพ์นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราครับ จะสะดวกกว่า อันนี้คือความถี่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นความเร็วแสงนะครับ ก็ความยาวคลื่นนะครับ แล้วก็มากำหนดค่านะครับ ว่าความเร็วแสงนะครับ อาจารย์เขากำหนดมาให้คือ 3 ยกกำลัง 8 นะครับ แล้วก็ ความยาวคลื่นนะครับ อาจารย์กำหนดมาให้ 0.01 นะครับ เราจะหาความถี่นะครับ เราต้องเอาความถี่ตั้งนะครับ แล้วก็เอาความเร็วแสงนะครับ มาหารความยาวคลื่นนะครับ ครับแล้วมาปิดหลังนะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง printf นะครับ แล้วก็เอาความเร็ว เอาความถี่มาใส่นะครับ เท่ากับ อันนี้แป้นพิมพ์ผมพิมพ์ในโน้ตบุ๊กครับ เปอร์เซ็นต์มันพิมพ์ไม่ได้ครับ ต้องเอาจากใน Google ครับเสร็จแล้วครับ ลองรันดูครับ นี่ครับ ค่าที่ได้จะประมาณนี้นะครับ ก็จบการเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม